ว่าตัวศิลปินเองอ่ะเขาไม่ได้แคร์พวกคุณอ่ะเขาจะไม่มานั่งคิดมากแบบนี้เลย
อืม
ถ้าเขาไม่แคร์เขาไม่มานั่งคิดมากเลยแต่เนี่ยเพราะว่าเขาแคร์ไงดังนั้นจริงๆแล้วอ่ะต้องแบบอย่าทำอะไรให้เขาไม่สบายใจเพราะเขาก็พยายามดูแลทุกจุดทุกฝ่ายอย่างดีที่สุดแล้วจริงๆตอนเนี้ยป่วนอ่ะมันไม่ป่วนไปแค่เข้มกับมุกมาป่วนหลังบ้านอย่างด้วยเหมือนกัน ไม่ใช่บ้านกูแน่นอนถูกแอบอ้างแล้วอืม ยังไม่ปิดนะคนที่ตัดสินใจคือศิลปินค่ะถูกต้องคนที่ตัดสินใจคือศิลปินเอง ด้อมเด็กบูบี้อย่าไปทำแบบนั้นนะโอเคพวกป่วนเยอะอืมจริงๆจริงๆอ่ะแต่ก็จะบอกอย่างนี้เหมือนกันเข้มว่า บางทีเนี่ยเราใส่ใจคนที่เราเห็นเห็นแล้วรักๆเราดีกว่าถ้าสมมติใครป่วนเรารู้สึกว่าแบบอย่างเงี้ยก็คือจะต้องคิดว่าเฮ้ยเขาไม่ได้รักเราจริงๆ
ใส่ใจอ่ะเราเราใส่ใจกับกับคนที่รักเราอ่ะถูกเลยครับแต่เพียงแค่ว่าที่ผมไม่โอเคเนี่ยคือเขา
เพราะคนที่รักเราเขาจะเข้าใจเรา
ไอ้กลุ่มที่เราไม่ใส่ใจนี่แหละ เขาไปด่าคนอื่นเนี่ย ไปด่าพี่น้องเราเนี่ยไปว่าพี่น้องเรานู่นนี่นั่นผมเลยไม่ไม่โอเค ไอ้คนที่ใส่ใจเรารักเราอ่ะเราโคตรจะให้คุณค่าเขาเลย เราโคตรจะอยากให้ความรักเขาอยากให้อยากให้ความสุขอยากให้เสียงของเราเขาเลย
อืม
แต่เพียงแค่ว่ามันก็จะมีกลุ่มนี่แหละครับที่ที่ผมบอกเลยว่าผมไม่โอเคมากๆคือคนที่แบบไปพิมพ์ด่าคนนู้นทีคนนี้ทีแล้วบอกว่ามาจากบ้านคู่บ้างบ้านเดียวบ้างคือซึ่งพอมันทำอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่าเข้มไปยุ่งกับใคร กลุ่มหนึ่งเขาก็จะบอกว่า ทำไม พี่หนิงไม่มาด่าเข้มบ้างเข้มไปยุ่งกับคนนี้ กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งไปว่ามุกอย่างเงี้ย ของบ้านเดี่ยวมันมันก็จะด่ากันไปด่ากันมาด่ากันไปด่ากันมาแล้วบางทีมันจะทำให้ตัวเพื่อนเราเนี่ยคู่กับคู่ของเราเนี่ยมันรู้สึกไม่ดีต่อกัน นึกออกไหม เพราะ
ใช่ใช่เข้าใจ
คนที่รักคนที่รักเข้มมุกเนี่ยมันก็มีหลายบ้าน ก็จะมีบ้านเดี่ยว
เข้าใจ
บ้านคู่ของใครก็แล้วแต่พอมันเกิดเรื่องเนี่ย เข้มก็บอกของบ้านเข้มว่าอย่าไปโจมตีใครเขาอย่าไปว่าเขาเข้มดูแลควบคุมได้ของมุกก็น่าจะควบคุมดูแลของตัวเองได้มันกลับกลายเป็นว่าพอคนนั้นทำผิดอันนี้ก็ต้องไปด่าเขาไปด่าบอกว่าเอาทีแกทำผิดแล้วทำไมถึงนู่นนี่นั่นไม่ออกมาปกป้องปกป้องเรื่องอะไร ยังไม่รู้เรื่องเลย
อืม
มันก็จะด่ากันไปด่ากันมาแล้วพอผลกระทบมันมามันมาถึงแล้วมันเกิดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นระยะเวลาแบบยาวนานมากๆเรามันทำให้เราเหนื่อยที่จะ ที่จะอยู่ในจุดนี้อะไรเงี้ย มันก็เลยเกิดเกิดความคิดแบบนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ย ในแต่ในส่วนของคนที่เข้ามา support เรา
อันนี้ อันนี้ผมอันนี้คือจะบอกนะ
เข้ามาสนับสนุนเรา เป็นในทุกบ้านไหนก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นที่เข้ามา support อะเรา พร้อมที่จะ ทำให้เขาแบบมีเสียงหัวเราะมีรอยยิ้มถ้าเกิดว่าเราสามารถช่วยอะไรได้เราก็อยากจะลงไปช่วยเขาเราโคตรใส่ใจคนเหล่านี้เลย เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ก็เช่นกันเขาก็ไม่ควรที่จะโดน โดนกลุ่มที่นิสัยไม่ดีอะ มาว่าพวกเขาเหมือนกัน